อนดี
แล้วปอนไง
เอาเลย
เดี๋ยวนะซ่าเข้าพร้อมหนู
เร็ว ก่อนก่อนไป
โธ่
อืม
มันเย็นบ้างไหมเนี่ยกูถามจริง
จ้า
เย็นนิดนึงเย็นขึ้นนิดนึง
เอาเนี้ยเลย
นี่เขาใส่
เย็น
ตอน
นี่เลย
น้ำแข็งแล้วนะ
กงใช้
เอาไปคล้องนิ้วไว้
กงอยู่เงี้ย
มีห้าพวง
อ๋ออ๋อให้ให้สองนิ้ว
เออ
โอ้ย
ใช่ มีห้าพวง นี่นี่ไว้อย่างนี้ มา
ห้าผัวเลยนะ
อันเนี้ยเลย
นี่เอากุหลาบด้วย มามายื่นเข้ามาข้างในแล้ว
background มึงคักมากเลยข้างหลัง
อืม
ไอ้นนท์
นี่ดิ
ขอให้ความโชคดีนะคิดอะไรก็ได้
นี่ไง
เอาหมาไปด้วย
ตามปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองให้สุขภาพแข็งแรงเยอะๆ
สาธุจ้ะ
แขนเป็นไงรุดไหมนะไอ้นนท์
ไม่ถูกได้
ได้อยู่
มา
พรุ่งนี้แหละ โอ้
ไข่เอานี้เลย
เดี๋ยวก็จะถีบแหม่
หายด้วย
ของมึงเขาคนละดอกละดอกกันแล้วอ่ะเอาเอา
ใช่ เอาไว้เลยไว้ให้มาเลยเฮ้ยมันก็หอมเหมือนกันนะ แต่ว่า
พูดไง
อันนั้นหอมกว่านะอันที่เป็น
อะไรอ่ะ
มันพูดไม่เป็น
อ๋อ
ยี่ห้อหนูอะ
อันนี้คือใส่ไปแล้วแล้วใช่ไหม
อ๋อโอเค
ครึ่ง
อือหือตายตายตายชีวิต ดูดูดู
เย็นนิดหน่อย แต่ก็เย็นนิดแต่นิดหน่อยจริงอะ
นะ
มาแต่ต้องนั่งใกล้ๆนั่งไกลๆไม่มีผลเหมือนกัน
โอ้โห
อ่ะอามาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้เดินให้มันเบาๆหน่อย หน้าต้องไปก่อนตัว
อืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงจะรู้หลานไป
อืมขอให้เองเจริญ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 นะทางไปทางสุขภาพแข็งแรงอย่างเดียวพูดอย่างเดียวเยอะแล้ว
อะไรเดินไป
อ่ะทราบมา
อ้าว
เอาเดี๋ยวมาอันนี้
เออ
มาเร็ว
ขนมนี้นี่ไงพี่ถ่ายไปให้
ทราบมาเร็ว
นี่เขาต้องลงเฟซลงอะไรของเขาก็ไม่รู้
นี่ อ่ะเร็วทราบมาเร็ว
นั่นเลยกูแกไง
ไอ้นะสุขภาพแข็ง
โซเชียลมีเดีย
แตะ
แรงนะคะ
มากไอ้
เออซาแตะ
เฮ้ยเจจ้า
นานๆนะคะ
เออดีมาก
ซาแตะ
อ่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนกันคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทอง
ตึ๊ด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  อุ้ยสวย
อะไรก็ไม่รู้
นี้
ทำไมมั่งเหรอฮะ
อย่างนี้เลย
เฮ้ย
อุ้ย
ฟังเปียก
มาโอ้ หนุนว่ามาอ้วนไหม
นี่ไง เป็นที่
โอ้ย
สวัสดีมากยัง
อืมมึงอะอืม เนี่ย ดูดิมันเป็นไอ้นี่หมดแล้ว
นั่งนี่มา นั่งนี่ไม่ได้เก็บเลยเนาะ
ค่ะขอให้มาสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้
background มึงเยอะมากเลย
นี่นะคะ
ขอให้รวยๆด้วย
background ตั้งดีดี
ขอบคุณค่ะ
นี่ของใครเนี่ย
ก็ก็แต่งานกง
อ้าวยังไม่เอาไปทีอีกเหรอ
ใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะมีไอ้นั่นเข้ามา
ไม่เราต้องเก็บรวมไว้ไง ไม่งั้นก็หายอยู่งั้น